สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกะขนมลุ้นการ์ดกันนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาแกะขนมตัวนี้นะทุกคนที่เป็นช็อกโกแลตนะคะ เราก็จะมาลุ้นการ์ดกันนี่ค่ะ การ์ดก็จะอยู่ด้านหลังนะ เดี๋ยวเรามาดูขนมก่อน ตัดกันเลย ทุกคนดูขนมมันจะเป็น นี่ค่ะ ขนมเคลือบช็อกโกแลตนะคะ ทุกคนนี่ทุกคนดู เดี๋ยวเราไปลุ้นการ์ดกันก่อนนะคะ แล้วค่อยมากินทุกคน ขนมมีทั้งหมด10ก้อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ เรามาลุ้นการ์ดกันเลย ทำไม ไอ้นี่มันแกะยากยากอะไอ้ที่ติดมากับถุงขนมแบบเนี้ยเดี๋ยวเรามาตัดตรงนี้กันเลยนะคะ ทุกคน แกะไม่ได้เราก็ตัดเลย นี่ค่ะ มีกี่ใบ ว้าวทุกคน เฮ้ยทุกคนมันเป็นภาพ3มิติ อันนี้จะเป็นเห็นไหมทุกคนเห็นไหมนี่จะเป็นทันจิโร่ อันนี้ก็ทันจิโร่ อิง อันนี้คือใครอะลูกตอนเป็นเด็กเนี่ย โอ้ยเดมิเต นี่ทุกคนใครรู้ว่าสองคนนี้คือใครฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะทุกคนนี่ค่ะทันจิโร่อุ๊ยการ์ดนี้น่าสนใจมากเลยขนมยี่ห้อนี้นะทุกคน แต่ราคาก็อยู่ที่ประมาณ170 180 เยนนะคะ ก็ประมาณ 5-60 บาท แต่การ์ดเขาโอเคมากเลยนะ เป็น3มิติทุกคน อันนี้คือด้านหลัง อันนี้น่าจะเป็นฉากที่ทันจิโร่จะออกไปขายถ่านหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น เท่าที่จำได้นะคะทุกคน หรือว่าถ้าผิดพลาดประการใดก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ แต่การ์ดแบบว่าคุ้มค่ามากเลย นี่ค่ะทุกคน คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโมริตาด้วยนะคะ บ๊ายบาย